I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีรถสองคันตัวนี้ โอ้แม่สวัสดีครับ
แม่น
<laughs> เฮ็ดหยังเนาะครับ
เลือกกากเขา
<laughs> โอ้ยฝนตกซุมื้อบ่ครับ
บ่ครับ
บ่ตกอีกเทื่อบ่
แม่นครับ
เอาผมมามันคือลินซะ
มัน <chuckles> ก็ตกส่ำนี้ล่ะครับ
หือ ตกบ่ได้น้ำ
แม่นครับ
โอ้ยเนาะบ้านผมก็เป็นจั่งซี้ล่ะบ่มีน้ำสิใส่ปุ๋ยข้าวเดะเดี๋ยวนี้
ครับ
มีแต่หญ้ามีรถเจ็ดสิบตรงกระสอบ
ครับ
โอ้รุ่นเก่ากึกเลยนี่ลูกทวงเจ็ดก้อนเด้นี่รุ่นแรกเด้นี่
อืม
เอออย่าลืมอย่าพลาดรุ่นแรกเด้อลูกทวงเจ็ดก้อน เอ้าเก้าสามตรงกระสอบอีกบ่
แม่นครับ
คือบ่เอาเป็นอุ้มซะ
มัน
บ่มีไผนิยมบ่
แม่นครับ มันบ่เหมาะครับอืม
มันบ่เหมาะสำหรับบ้านเราเนาะ
แม่นครับ มัน นามันเป็นขั้นบันไดครับ
หน้าคันบันไดหน้ามันถ้าเราเอาติดเอาอุ้มมามันสิลำบากย่างบ่จั่งซี้บ่
แม่นครับ ยามขนข้าวไป
อืมยามขนข้าว
แม่นครับ
มันขึ้นลงยากเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เราก็เอากระสอบ
มันบ่แม่นครับ มันถอยไกลครับ
มันถอยไกล
ครับ
ได้ย่างไกลเนาะ
แม่น แม่นครับ
อ๋อแม่นอยู่ตามสภาพบ้านเราเนาะสตาร์ทติดอยู่บ่นี่
ผมว่าต้อง
หือ
เอาแบตใส่ก่อนล่ะครับ มัน
หือรถรถรถคันนี้สตาร์ทติดบ่รถเกี่ยวคันนี้
ติดอยู่ครับ
คันติดเจ้าถอยหลังออกมาจักหน่อยได้บ่มาจอดอยู่พี้เพราะว่าฝนสิตกแล้วผมสิถอยหลังเข้าหั้นนะ
เทื่อแรกผมก็ว่าสิเอาคันนี้ออกก่อนล่ะครับ จั่ง จั่งสิไอ้ จั่งไอ้ให้ครับ
อืม DC เก้าสามกระสอบมื้อนี้พี่น้อง เอ่ออำเภอดอนตาลอำเภอดอนตาลขึ้นจังหวัดอิหยังแม่มันขึ้นจังหวัดหยังนี่
จังหวัดอุบล
มันขึ้นอุบลบ่
แม่น
โอ้บ่แม่นบ่แม่นขึ้นอันอันอันมุกดาหารติ
บ่
โอ้อำเภอดอนตาลแม่นบ่
อำเภอดอนตาลเป็นจังหวัดบ่แล้วอำเภอนาตาล
อำเภอนาตาลบ่
แม่น
คันดอนตาลนี่มันจะเป็นมันจะเป็นเป็นมุกเนาะผมเว้าผิดติซั่นอำเภอนาตาลบ่
อำเภอนาตาล
อำเภอนาตาลโอ้ยผมเว้าผิดแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
เอา
ใช่ล่ะแบตเตอรี่บ่มี แบตเตอรี่บ่มีพี่น้อง แต่บ่ฮอดอำเภอนาตาลเด้บ่แม่นดอนตาลเด้อพี่น้องผมเว้าผิดเนาะขอโทษขออภัย
บ่ครับ
อำเภอนาตาลอุบลราชธานี เอาถอยไปเบิ่งแล้วผมสิเอารถเข้ามานี่นั่นนี่ถ้าเกิดฝนตกมาของมันอยู่ในรถนะ
อ๋อ
เบ็ดเบ็ด นั่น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  นั่นนั่นเอ้ยเกือบบ่ติด ฮะ ดังม้วนเนี่ย ฮะ คือดีแต่ดังติ้วติ้วติ้ว พอละครับ พอละ จอดนี่ก็ได้ โอ้เพิ่นเอาไปข้างนอกเลยป่ะ เออเพิ่นเอาออกไปแล้วก็แล้วแต่ เอาเอาอันนี้ออกครับ เพิ่นเดี๋ยวนี้จังนี่แล้วเพราะว่ามันฝน ฝนดินพี่น้องฟ้าฝน บ่เป็นนั่น บ่เป็นใจคือมันบ่ตกแห้งพี่น้องถ้ามันตกแห้งก็สิเป็นใจอยู่นะ สิพอได้ลิ้นนี่นะ ก็เลยว่าจะเอารถ รถกระบะผมไปถอยเข้ามานี่นะพี่น้องนะแล้วก็ มาเฮ็ดรถคันนี้เพิ่นนะครับ เดี๋ยวต้องถอยรถคันนี้ออกความแน่มันมันเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ เดินหน้าไปครับ เดี๋ยวจะถอยรถกระบะผมเข้ามานี่พี่น้อง ปกติแบตมันไปใส่สัตว์ของมันแท้
แบตมันเสื่อมแล้ว
แบตมันเสื่อมบ่
ไม่หาย
ถอยนะถอยเด้อ ถอยรถต่ำยังสิบอกหรอก
เสียงดังลาวครับ
วิทย์อยู่หรอว่ารถเกี่ยวขนาดเนาะ ใช่ ดี ซี เก้าสาม กระสอบบ่แม่น ดี ซี เก้าสาม จี เด้พี่น้อง เก้าสามซื่อๆครับ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ดี ซี เก้าสามกระสอบ มื่อนี้ไม่เฮ็ดเกี่ยวดันให้พี่น้องกระเทินครับ ทำเกี่ยวดันกระเทิน ตู้เบาตัดหรือยัง เบิ่งก่อนไปหยังน้อนี่หอยตับสาบอยู่บ่อยไม่หยังน้อนี่น้อ โอ้ยมืดพี่น้องบ่เห็นดอกครับ บ่เห็น วันนี้เฮ็ดเกี่ยวดันกระเทินแล้วก็ เฮ็ดตู้เบาให้พี่น้องนะ เดี๋ยว สิถอยหลังกระบะผมเข้ามานี่พี่น้องนะครับ ถอยกระบะมาจะน้อยเพราะบังฝนตกนะ เพราะจะต้องเอาของลงจากรถมาเฮ็ดนี่พี่น้องผมหมอเลยมานี่นะครับ ไปครับเดี๋ยวถอยรถกันครับ เอาร้อยยี่สิบนั่น
เห็นบ่อยวนอยู่ไอ้
ว่าคันมันร้อยแล้วก็ร้อยแปดบ่
ก็มาตนา
เขาก็มาได้หน้าบ่
แม่น
ไปเฮ็ดหยังอยู่นะ อัดน้ำบ่บุมีน้ำให้อัดเด้ยามนี่
ก็อยู่หันแหล้วอยู่หันอยู่หน้าน้ำมันข้วย
เฮ้ บ่
เนี่ย
<laughs> เรียกงัวควายหลายบ่พอ
ห่วย แปดโต
แปดโตบ่หวานสั่งแต่มันถึกเนาะ
แม่น ครับ
เออเขามันแพงก็จิมีกำลังกำลังใจสู้ก็นี่อยู่
แม่น
มีกำลังใจเกี่ยวหญ้าเนาะ
โอ้ยเอาอยู่สั่น
<laughs> เอาอยู่สั่นดิ บ่ได้อยู่ได้เศร้าแม่นบ่
ไว้เว้าเลย โอ้ยมันสิอยู่ดีแล้วเศร้า
<laughs> รถพ่อเองกันบ่นี่นะ
แม่น
พ่อขับเองบ่ เป็นหัวหน้า
บ่อย่านี่
เออ
ให้ลูกหลานเขาอันนั้นนี่
เออนึกว่าพ่อขับเอง <laughs> ไปน้ำเขาบ่
บ่ไปน้ำเขาบ้านนี่ เป็นผู้ส่งน้ำมันให้เป็นผู้แลนอะไรให้นี่สินะ
โอ้ เออไปเล่นอะไรให้เนาะ
แม่น
เป็นเป็นหัวหน้าหัวหน้ากลุ่มบ่ยังไงหัวหน้าหมู่เนาะเป็นพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
เว้าหยอกกันเล่นพี่น้องเอ้ยเนาะกันเพิ่นเจ้าของเป็นเจ้าของรถนะ
รถมันสามคันเหมือนรถเกี่ยวอ่ะ
อืม สามคันเพิ่นบ่
แม่น
คันหนึ่งได้สั่นพอ
คันหนึ่งอยู่น้ำให้ลูกเอาไปซอยเอาไว้
เอาไปซอยคนละบ้านบ่
เอาไปอยู่ส่วนอยู่หัวหน้า
โซนหนึ่งโอ้ คือบ่มาจอดทาบกันเทียบกันแน่สิพอได้ทายนี่
ตะกี้มันอยู่นำกันเบิด
<laughs> บ่
ให้เข้าไปสองปีแล้ว
เออ เออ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 โอ้
มันสู้บ่ไหวนะมันถึงเลยสิพอเศร้าปีแล้วเย็นนี่
เออเออ บ่ เฮ็ดมานี่น่ะบ่
แม่นเฮ็ดแต่ก่อนหมู่
ห่วย รถเกี่ยวนั่นในบ้านนี่บ่
แม่น
รถเจ้ามีคันเดียวผู้เดียวไหม
มีผู้เจ้าเดียวนี่
มีเจ้าเดียว
แม่น
โอ้บัดนี้ก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอืมก็เลยออกมาหลายคันสองสามคันแล้ว
แต่ก่อนหมู่ หกศูนย์ก็บอกเจ็ดศูนย์มาออก
อืมหกศูนย์บ่
เก้าสามนี่แม่น
คันแรกบ่หกศูนย์
แม่น
โอ้ลินรถมาจนว่าอันนั้นเลยตัวนี้เป็นปูเลยตัวนี้ไหม ปูมาตรฐานนะวะคือจังไดคือจักเล่นมันเป็นจังได
หัวมัน
ฮะ
ยากเลยนะไปหาคนมาเกี่ยวมันก็ยาก
มันยาก หาจ้างคนยากมันวะ
แม่น
เออธรรมดาแล้วเนาะถ้าเฮาอันบ่ซื้อมาจังซี่มันก็บ่มีได้รถเกี่ยวบ้านอันนี้เนาะ
แม่นบ่มีไผเลย
เออ ก็มีไผได้แหล้วก็เจ้ามา
มีแต่เจ้าเดียวนี่มีเจ้าเดียวนี่
หมู่ หมู่เขาเห็นเจ้าซื้อมาก็ห้อยเราก็ซื้อได้ก็ซื้อนำกันแน่นอนนี่หลายมันบ่ซุมื้อนี่
หลายก็เบิดไปนำเลยละ
บ่มันเป็นจังไดก็ว่าเบิด
เบิดมันหลายเลยว่าสู้บ่ไหวเด้
โอ้ รถหลายๆก็ส่งงวดบ่ได้บ่จังซี่บ่
งวดบ่ได้แน่เจ้าของก็สู้บ่ได้เด้บาดนี้ขายตัว
<laughs> เออ โอ้ โอ้พ่อเป็นคนเปิดที่สั่นเปิดโตอันอันรถเกี่ยวในบ้านเจ้า
โว้ยแต่ก่อนหมู่
โอ้โธ่แต่ก่อนหมู่พี่น้องเพิ่นว่านะ
เศร้าปีละ
เศร้าปีแล้วตั้งแต่รถหกสิบพุ่น
รถหกสิบ
วาดคือมาตรฐานแต่พ่อ <laughs> นอนอยู่หน้าพอดีพ่อเดี๋ยวนี้
แม่น
อ๋อเฝ้างัวเฝ้าควายบ่
แม่น
มีแต่งัวบ่ควายบ่มีบ่
ป่วยเอาออกบ่ล่ะ
เอางัวไว้
ตั้งทั้งหัว
โอ้ บัดนี้อันอันอันลูกเต้าเล่าหลานอยู่ไสเบิดล่ะบัดนี้เอาลูกกับผัวอยู่
ก็อยู่นี่แน่ก็อยู่กรุงเทพพุ่นแน่อยู่ชลบุรีแน่
อยู่กรุงเทพเฮ็ดงานกรุงเทพ อ๋อขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดลูกฮอดเต้าอยู่บ่อยู่ทางพุ่น
คือฮอดอยู่แล้วมันเขาบ่มาที่เขาว่า
ขึ้นฮอด เออเขาฝากความคิดเห็นขึ้นฮอดไปหาเพิ่นเบิ่งเอา
เขาว่า
หันเว้าจับเจือหันหน้ามาหาผมพี่เออเว้า
เขาว่าเฮ็ด เฮ็ดหน้ามันสิได้หลายปานใดเขาว่าเขาได้เงินคู่มือเขาว่า
เขาได้เงินซุมื้อ
เออ
เออได้เงินซุมื้อก็ส่งมาให้พ่อใช้ในเด้อ
มันทางไปทางมันเนาะที่นี้
<laughs> เอาฝากความขึ้นฮอดหาลูกเบิ่ง แซ่ไปให้ลูกเบิ่งในเด้อกรุงเทพเด้อ
เออเออขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดลูกเนาะ
เออ ขึ้นฮอดลูกคือเก่าเนาะพ่อเนาะสิเป็นจังไดก็เป็นลูกคือเก่าเนาะฮักแพงคือเก่าขึ้นฮอดคิดถึงเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่น
เออ
มันเฮ็ดไปเลยเฮ็ดได้บัด
เออ
เดินหน้าท่อนตัว
เออเดินหน้าอย่างเดียว ถอยหลังบ่ได้ขึ้นหลังเสือแล้ว
ตายก็ลูกเกี่ยวกับรถไถเลยโลด
ตายก็รถเกี่ยว <laughs> คือสิปล่อยว่างบ่ได้แม่นบ่
บ่บ่บ่
รถเกี่ยวเนี่ยตายคือตายไปกับมันเลย
บ่บ่ บ่ว่าง
เนี่ยคนมักรถเนาะ
บ่ว่าง
เอออ้าวพี่น้องด้วยคนกรุงเทพกรุงไทยเป็นลูกเต้าเพิ่นเนาะลูกเต้าเล่าหลานเนาะเบิ่งคลิปนี้เด้อได้เห็นพ่อใหญ่บ่อันผู้บ่ได้มาบ้านมาเมืองจักเทื่อนะเห็นคลิปนี้ก็ อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะอ่ามาเบิ่งเนาะนี่ล่ะโตพ่อเจ้าพ่อใหญ่เจ้าเด้อคนกรุงเทพ แชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งนะพ่อเด้อแชร์ไปให้ทั้งลูกเต้าอยู่กรุงเทพเบิ่งเด้อ
ครับ
อ่าโอเคครับ
เออเมียรักเมียหลงผีเห็นกะยะ
ไปเอาอยู่ไสก็อย่าสิฟัง
สี่หาเป็นต้องสามเลยเหรอ
ระวังสิครบ
เจ๊เจ๊
ฮะ
ลุงพี่
นั่นละมันต้องคือรถมันสิมอนได้ก็ต้องหัวจรวดกับใบมีดคือกันนะพ่อใหญ่ หัวจรวดใบมีดนี่อย่าให้โอ้ต้องให้มันดีไว้แล้วนะมันจะตัดขาดไว้
นี่
ไปกันโอ้ราชารถเกี่ยวเพิ่นมา
อืม
ของแท้
ดันมาหาในเด้อเอาหรือบ่
เขาแล้วนี่
ดันดันมาดันมา
ดันแล้ว
แม่นดันหูไปไหม
เอา
เออเออเอาแล้ว
เอาเขาแล้ว เอางูไป งูเรื่องอยู่แล้วพ่อพี่
เลยเลย
รถ DC เก้าสาม กันแล้วเรียบร้อยพี่น้องต่อไปเกียวเป็นเกียวดันกระเทิน กะ มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ด รถเพิ่นว่าให้เฮ็ดอีกคันหนึงให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าพี่น้องรถเจ็ดสิบโตเก่าพี่น้องรุ่นแรกครับ อ่าเพิ่นเพิ่นว่ามัน เอ่อคนเสื่อมมาจากฮ่องกงเพิ่นว่านะมาไกลโพดเลยนั่งเครื่องบินเมื่อยเพิ่นว่าเลยเสื่อมบ่งามเพิ่นว่านะ เอ่อเพิ่นให้ผมมาแก้ให้ใหม่นะแล้วผมก็สิทดสอบพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดรถสองคันพี่น้องเนาะก็เบิ่งตัวนี้นิดๆหน่อยๆ ตามตำรับตามตำราพี่น้องเนาะตำรา เอ่อสูตรราชารถเกี่ยวซิ่ง เอ่อปกติมาเฮ็ดรถเก้าสามพี่น้องตรงกระสอบนะ แล้วเพิ่นว่าให้เบิ่งคันนี้น้ำแน่นะรถเจ็ดสิบพี่น้องกระตรงกระสอบคือเก่านะ
ยาวพี่กาย
ฝนก็ลิ้นอีกเลยเด้นี่พี่น้องรถฝนลิ้นอีกแล้ว
อะไรไปเอง
เด้อเด้อ
บ่ได้รถบ่ได้เอาตามปีกายขนาด
เอาอันอันเอารถคันนี้มาเอาให้ผมนี่เด้อวันนั้นเด้อ ฝนมันสิตกแล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวพี่น้องให้เพิ่นขับรถเข้ามาให้หันหน้าเข้ามานี่ปุ๊บก็สีมาเบิ่งปลายเกียวนะ อ่าเดี๋ยวมั่งตัดคือเก่าเลยพี่น้องคันนี้ครับเป็นคันที่สองครับไปครับจวดจวด
อ่า
เอาออกได้ตอนนี้เลยรถเด็กแบบนี้นี่แหละตัวความ
เอาหอยไปก็เลยมา ยังเก่าหันอยู่ เราเสียเดี๋ยวมันหยุด
สร้างจะเป็น สร้างมาใส่ผม สร้างมีว่ามาใส่เราว่าสร้างว่า ว่าดีเราจะว่าบ่ บ่ผ่าน
แล้วเรียบร้อยทั้งสองคันเลยพี่น้องนะ อ่า ดี ซี เจ็ดศูนย์ แล้วก็ ดี ซี เก้าห้า ไอ้ ดี ซี เก้าสาม พี่น้องสองคันครับที่แรกว่าสิเฮ็ดคันนั้นนะบัดมาฮอดแล้วเพิ่นก็ให้ตรวจเช็คคันนี้แน่นะครับก็มีการทดลอบเกิดขึ้นพี่น้องแล้วก็ ตรวจเช็ค อ่าหลายอย่างนะครับ อ่าอยู่ในปากมันนะพี่น้องเพิ่นว่าจะให้มันจวดกว่าเก่านะครับ แต่ว่าเกลียวดันตัวนั้นนะเพิ่นเฮ็ดเองได้พี่น้องเนาะผมก็มาตรวจให้นิดๆหน่อยๆนะครับ เอามาทดลองให้ใหม่นะครับ ทดลองให้แล้วก็ ถอดฮุบโฮออกให้แล้วก็เฮ็ดระบบขับขับ ขับขับเคลื่อนพี่น้องเนาะเฮ็ดระบบขับเคลื่อนให้นะกันนะรถเข้าเกียร์ยากจอดบ่อยู่พี่น้องเนาะก็ คิดเป็นค่าแรงไปนะครับนะครับนิดๆหน่อยๆเติมกันพี่น้องเติมกันค่าน้ำมันค่ารีสอร์ทผมมานอนนะครับ ก็สิได้ง่ายเด้อพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องเนาะ สิได้ง่ายไปบ่ไกลดอกพี่น้องเนาะ ออกจากเจ้านี่ก็ไป อำเภอเมือง เอ่อมุกดาหารพี่น้องรถร้อยยี่สิบเอ็กพรุ่งนี้มื้อเช้าเนาะครับจังไปติดตามกันอ่ามื้อเช้าอ่าจังติดตามไปเบิ่งพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเนาะ จังไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องที่ขอตัวลาไปก่อนเด้เนาะฝนฟ้าฝนก็ลงแล้วพี่น้องนะนะครับ ก็จังไปพบพ้อกันคลิปหน้าเจอกันคลิปใหม่พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ